TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ที่ยุโรปไม่มีแบบนี้ ฝรั่งสาวเที่ยวเมืองไทยครั้งแรก เห็นอะไรก็ว้าวไปหมด ทุกวันนี้ประเทศไทยมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในแง่ของการท่องเที่ยว และได้กลายเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ต่างอยากพากันมาเที่ยวให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต และเมื่อนักท่องเที่ยวเหล่านั้นได้มาเที่ยวที่เมืองไทยด้วยตนเองจริง ๆ แล้ว สิ่งที่เขาได้พบได้เจอส่วนใหญ่ก็ไม่ทำให้พวกเขาต้องผิดหวัง ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เมืองไทยน่าทึ่ง น่า Amazing จริง ๆ อย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำให้เราได้เห็นว่า สิ่งต่างๆที่เราคนไทยได้เห็นกันอยู่ทุกวันจนชินตา จนเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิต แต่เมื่อชาวต่างชาติได้มาเห็น พวกเขากลับช็อกในสิ่งที่พวกเขาเห็นเอามากๆ คลิปนี้เป็นคลิปของสาวจากยุโรปคนหนึ่งที่เพิ่งจะเรียนจบและยังว่างงานอยู่ เธอก็เลยชวนเพื่อนซี้ออกเดินทางท่องโลก โดยมีประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของพวกเธอด้วย และหลังจากที่พวกเธอได้มาเที่ยวที่เมืองไทย ได้สัมผัสกับเมืองไทยแล้ว สิ่งต่างๆที่พวกเธอได้เจอหรือได้เห็นนั้น ก็ทำให้พวกเธอรู้สึกว้าวมาก และได้ทำเป็นคลิปเผยแพร่เอาไว้ใน TikTok ตลอดการเดินทางในเมืองไทยของเธอด้วย แต่มีอยู่ 2-3 คลิปที่ยอดวิวพุ่งแรงหลักแสนวิว ซึ่งเป็นคลิปที่เธอพาดหัวเอาไว้ว่า เที่ยวเมืองไทยครั้งแรก เที่ยวกรุงเทพครั้งแรก อัลบั้มรูปในโทรศัพท์ของฉันยุ่งเหยิงไปหมดแล้ว เที่ยวที่นี่มีสิ่งต่างๆให้ดูและให้ทำมากมาย ฉันรักประเทศนี้จริงๆ ซึ่งในคลิปนั้น เธอได้ทำเป็นสไลด์ภาพนิ่งพร้อมกับใส่คำอธิบายของแต่ละภาพเอาไว้ดังนี้ ภาพแรก เป็นภาพดารากำลังโบกมือให้กับแฟนคลับ และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า เมืองไทยมีงานอีเวนต์เยอะมาก ได้เจอดาราดังเยอะมาก ภาพที่2เป็นภาพกุ้งชุบแป้งทอด และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า เธอได้เจอกับร้านอาหารและร้านกาแฟในทุกๆที่ที่เธอไป ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากๆสำหรับเธอ และมันก็ทำให้เธออยากลองชิมไปหมดทุกอย่างเลย ภาพที่3เป็นภาพบันไดเลื่อนข้างๆกับบันไดธรรมดาที่มีเพียงไม่กี่ขั้น และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า มีบันไดเลื่อนอยู่ทุกที่ และถึงแม้ว่าในบางที่นั้นจะเป็นเพียงบันไดสั้นๆก็ตาม แต่เธอก็ชอบนะ เพราะว่าเธอเดินเยอะมาก การที่มีบันไดแบบนี้ก็ช่วยเธอได้มากทีเดียว ภาพที่4เป็นภาพถนนในกรุงเทพยามค่ำคืน และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า แสงไฟตามถนนในยามค่ำคืนนั้นสวยงามเหลือเกิน ภาพที่ 5 เป็นภาพร้าน 7-Eleven และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า 7-Eleven คือพรสำหรับเธออย่างแท้จริง เธออยากให้มี 7-Eleven แบบนี้ในประเทศของเธอ ทุกคนสามารถหาซื้อทุกสิ่งที่ต้องการได้จาก 7-Eleven ตลอด 24 ชั่วโมง ภาพที่ 6 เป็นภาพอุโมงค์กันฝน และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า เวลาที่ฝนตกก็จะมีคนมาตั้งซุ้มเอาไว้ให้ในบางจุด เพื่อไม่ให้ทุกคนต้องเดินตากฝน ภาพที่ 7 เป็นภาพคนใส่ชุดไทยยืนอยู่บนเวที และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า นาฏศิลป์ไทยอลังการจริงๆ ภาพที่ 8 เป็นภาพคนกำลังต่อคิวขึ้นรถไฟใต้ดิน และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า ผู้คนเข้าแถวเพื่อรอขึ้นรถไฟใต้ดิน และการใช้บริการขนส่งสาธารณะของที่นี่ก็ง่ายมาก ทุกคนต้องมาลอง ภาพที่ 9 เป็นภาพของมัสคอตที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า บางครั้งเธอก็จะได้เห็นรูปปั้นเล็กๆแบบนี้อยู่ที่หน้าร้านอาหาร ซึ่งเธอคิดว่ามันน่ารักมาก ภาพที่ 10 เป็นภาพของศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า ศูนย์การค้ามีขนาดที่ใหญ่มาก และให้ความรู้สึกราวกับว่ากำลังอยู่ในโลกของดิสนีย์ และก็มักจะมีโรงภาพยนตร์หรือฮอลล์สำหรับแสดงคอนเสิร์ตอยู่ชั้นบนสุดของห้างด้วย และห้างส่วนใหญ่ก็มักจะมี 8-9 ชั้น ภาพที่ 11 เป็นภาพของดาราคนหนึ่ง ซึ่งเธอใส่ชื่อเอาไว้ว่า วิน เมทาวิน และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า เธอได้เจอกับคนดังที่เธอรู้จักหลายคน แถมคนดังเหล่านั้นก็ใกล้ชิดกับผู้ชมและแฟนๆของพวกเขามากๆ ซึ่งมันเป็นความแตกต่างที่ค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับที่ยุโรป ภาพที่ 12 เป็นภาพยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งที่มีรูปน้องลิซ่าติดอยู่ด้วย และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า ที่นี่จะมีรูปใบหน้าของคนดังอยู่บนผลิตภัณฑ์เกือบทุกชนิด ภาพที่ 13 เป็นภาพรถกำลังวิ่งอยู่บนถนนที่เยาวราช และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า เธอไม่รู้ว่าคนที่นี่ให้ความสำคัญกับทางม้าลายหรือเปล่านะ ตอนแรกเธอก็เดินข้ามทางม้าลายไปตามคนข้างหน้า แต่ตอนนี้เธอชักจะไม่กล้าข้ามทางม้าลายแล้ว ภาพที่ 14 เป็นภาพตุ๊กตาวางอยู่บนชั้น และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า ที่นี่มีร้านขายของน่ารักน่ารักอยู่เต็มไปหมด และส่วนใหญ่ก็จะขายกันในราคาถูกๆอีกด้วย และภาพสุดท้าย ภาพที่ 15 เป็นภาพคนกลุ่มหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่ลานกลางแจ้ง ซึ่งเธอบอกว่า นั่นคือบอยกรุ๊ปน้องใหม่ชื่อว่าโซล่า และเธอได้ใส่ข้อความเอาไว้ว่า มักจะมีการเต้น cover ให้เห็นตามท้องถนนอยู่เสมอๆ ภาพทั้ง 15 ภาพที่แอดเล่ามาข้างต้นนี้ แอดรวมมาจาก 2 คลิปนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ โอ้ คุณได้เห็นสิ่งต่างๆในกรุงเทพเยอะเลยนะ สงสัยฉันจะต้องวางแผนไปเที่ยวที่กรุงเทพแบบคุณบ้างแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมก็ชอบกรุงเทพเหมือนกัน ที่นั่นคือเมืองที่ไม่เคยหลับไหลและเต็มไปด้วยสีสันที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆสำหรับผม ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณต้องไปเที่ยวที่ตลาดกลางคืนจ๊อดแฟร์ ไปดินเนอร์ที่บาร์บนชั้นดาดฟ้า และไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่ King Power มหานครสกายวอล์กด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันก็รักประเทศไทยเหมือนกัน ที่นั่นคือบ้านหลังที่สองของฉัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ สิ่งที่ทำให้ผมทึ่งมากๆเกี่ยวกับกรุงเทพก็คือ การจราจร พวกเขามีรถไฟฟ้าให้ใช้เยอะนะ แต่การจราจรก็ยังติดขัดแบบไม่น่าเชื่อ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนฉันไปเที่ยวที่ยุโรปครั้งแรก ฉันตกใจกับเวลาเปิดร้านของที่นั่นมาก เปิดบ่าย 3 โมง ฉันนี่หิวแทบแย่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณยังไม่ได้เห็นคนขี่ช้างในเมืองเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่เที่ยวที่นี่ให้นานกว่านี้อีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ จริงๆแล้วคุณมีความสำคัญเป็นอันดับแรกบนทางม้าลายเลยนะ แต่ในประเทศไทยกฎจราจรมีไว้เพื่อความสนุกสนานเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถูกต้องแล้วที่คุณควรแปลกใจกับเรื่องเวลาทำการของห้างสรรพสินค้าและร้านค้าต่างๆในกรุงเทพ เพราะตอนที่ผมอยู่ในสหราชอาณาจักร ร้านค้าส่วนใหญ่ของที่นั่นก็มักจะพากันปิดเร็วมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนที่นั่นพูดภาษาอังกฤษไหม และสำหรับความคิดเห็นนี้เจ้าของคลิปก็ได้มาตอบกลับเอาไว้ด้วยว่า พูดได้แต่ก็ไม่ค่อยดีมากนัก แต่ฉันก็เข้าใจได้ทุกครั้ง คนที่นี่เป็นมิตรมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมา 20 ปีแล้ว แต่ผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า กรุงเทพมีสถานที่ที่สวยงามแบบนี้อยู่ด้วย จนกระทั่งผมได้มาเห็นจากคลิปของคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ 7-Eleven ในยุโรปห่วยแตกมาก เทียบกับเมืองไทยไม่ได้เลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ระวังน้ำหนักจะขึ้นนะ เพราะว่าในเมืองไทยมีอาหารอร่อยให้เลือกกินเยอะมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณโชคดีมากๆเลยนะ ที่ได้เจอวิน เมทาวิน เพราะว่าปกติแล้วน้องเขาจะไม่ค่อยออกงาน ฉันแหละอิจฉาคุณจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณที่มาเที่ยวเมืองไทยนะคะ และขอบคุณมากที่ช่วยโปรโมทประเทศเล็กๆของเรา ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยครับ และผมก็หวังว่าคุณจะเพลิดเพลินไปกับทุกๆวินาทีที่คุณได้ท่องเที่ยวอยู่ในเมืองไทยนะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ